สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันในรายวิชาภาษาไทยกับครูต้าเช่นเคย วันนี้นะครับครูต้าจะมาสอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องคำเป็นและคำตาย เอนักเรียนทราบหรือไม่ว่าคำเป็นและคำตายมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร หรือว่าคำเป็นนั้นเป็นคำที่สามารถพูดได้ดิ้นได้ ส่วนคำตายคือคำที่แน่นิ่งพูดไม่ได้โอ้บ้าไปแล้ว ถ้านักเรียนอยากทราบงั้นเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย ไปกันเลย มารู้จักกับคำเป็นคำตาย การผันวรรณยุกต์ หากเราไม่รู้จักคำเป็นคำตาย อาจทำให้ผันวรรณยุกต์ผิดได้ คำเป็นคืออะไร คำตายคืออะไร คำเป็นคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา หรือคำที่ผสมด้วยมาตราตัวสะกดแม่กน กม เกย เกว และกง หรือใช้สระเกิน อำ ไอ ไอ เอา วิธีจำคำเป็น กายาวนมยวง จำใจไปเอา มาดูน้ำใสไหลเย็น คำตายคือ คำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น หรือคำที่ผสมด้วยมาตราตัวสะกดแม่กก กบ และกด วิธีจำคำตาย กาสั้นกบฏ กะทิดุเพราะบทบาท เข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ คำเป็นและคำตาย แตกต่างกันอย่างไร